การตี monster เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แต่ปัญหาก็คือเราเนี่ยตีโคตรเบาเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะเอาตังค์นะครับที่เราหาได้เนี่ยไปอัปเกรดอาวุธแล้วก็บอกเลยว่ามันทั้งโคตรแพงแล้วก็ใช้ทรัพยากรอย่างสูงเลยนะครับ แต่ก็เจ้าเกม Monster Hunter เนี่ยก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำนะครับ ก็ยังมีตัวช่วยมาให้เรานะครับ ได้แก่ส้มระแวงแดงหลอนนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปแนะนำให้รู้จักกับยาเม็ดเพิ่มพลังดีกว่านะครับว่าคืออะไร เอาละครับเพื่อนๆเนี่ยเคยประสบปัญหาในเรื่องของพลังโจมตีที่มันน้อยหรือเปล่านะครับ วิธีการเช็คพลังโจมตีนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ อย่างแรกเราไปดูที่status นะครับ แล้วก็ดูนะมันจะเขียนอยู่ว่าเราเนี่ยนะมีเลือดเท่าไหร่ stamina เท่าไหร่ attack เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เนี่ย attack ผมอยู่ที่ 336 นะครับ ก็คือเป็นจำนวนของพลังดาบของผมนี่แหละนะครับ ขึ้นต้นตามดาบเราเลยนะครับ ว่าดาบเราเนี่ยตีแรงเท่าไหร่นะครับ เอาล่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทำสิ่งที่เรียกว่ายาเพิ่มพลังนะครับ เอาล่ะนะครับ quest นี้ก็คือเป็น Gathering Quest นะเป็น quest เก็บเกี่ยวเหมือนเดิมนะครับ Help for the Festival ก็คือช่วยงานเทศกาลนะครับ ไปช่วยงานเทศกาลหน่อยนะครับ ช่วยงานเทศกาลทีได้ไหมนะครับ มีเวลาทั้งหมด 40 นาทีนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียด quest กันนะครับ ให้เรานะครับ deliver นะครับ five well done steaks นะครับ ก็คือให้เราเนี่ยนำส่งนะครับ สเต็กแบบ well done นะจำนวน 5 ชิ้นด้วยกันนะครับ Requester นะครับ คนที่ร้องขออย่างนี้ก็คือเป็น Town Chef นะครับ เป็นเชฟนะครับในเมืองนะครับ บอกว่า I'm cooking for a big festival in the town นะครับ ฉันเนี่ยนะกำลังทำอาหารนะครับสำหรับงานเทศกาลในเมืองเลยนะครับ but I'm running low นะครับ ก็คือฉันเนี่ยrunning low นะครับ เป็น phrasal verb นะครับ ประมาณว่าใกล้แล้วนะ เริ่มจะหมดแล้วนะ เริ่มจะหมดแล้วนะ running low on well done steak ก็คือไอเนื้อ well done steak เนี่ยนะครับ มันใกล้จะหมดแล้วนะครับ Can you bring me five นะคือเอามาให้ฉันได้ไหมหามาได้ฉันได้ไหมครับ สัก 5 ชิ้นนั่นเองนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรารับ quest นี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปทำ quest กันก่อนดีกว่านะครับ โอเคครับ ในภารกิจนี้เนี่ยให้เราก็หยิบของสำคัญก็คือ portable spit นะครับ ไปก่อนเลยนะครับ quest นี้เนี่ยไม่ยากนะครับ แต่ว่าใช้เวลาค่อนข้างที่จะถ้าเกิดว่าเราชินแล้วคงไม่นานเท่าไหร่นะครับ คือให้เราเนี่ยทำการปิ้งนะครับ เนื้อนะครับจำนวน 5 ชิ้นไปส่งนะครับ เอาล่ะ ผมก็จะทำการนะครับ ตีเจ้าแอปตอนอสเพื่อเอาเนื้อก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ เมื่อเราได้เนื้อครบ 5 ชิ้นแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมาปิ้งเนื้อกันดีกว่านะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็ได้เนื้อ well done steak นะครับจำนวน 5 ชิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปส่ง quest ดีกว่านะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราจะต้องการเนี่ยมันอยู่ในของรางวัล quest นั่นเองนะครับ นี่ส่ง quest เลย จากนั้นเราก็รอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำอะไรได้นะครับ คือในเกม Monster Hunter นะครับ การตี monster เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าหนักใจนะครับ เพราะว่า damage ของเราเนี่ยมันก็คงจะไปตีทีเดียวคงไม่ตายใช่ไหมครับ monster เนี่ยก็มีเลือดที่เยอะนะครับ โอเค อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการนะครับ ได้แก่ power seed นั่นเองนะครับ ผมค่อนข้างที่จะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์ม power seed นะครับ อย่างมากเลย เพราะอะไรนะเหรอ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ เอาละครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยไปฟาร์มเจ้า quest ปิ้งเนื้อมานะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ของที่จะมาทำให้ดูแล้วนะครับ ก็คือไอเทมที่ได้มานะครับ ก็จะมีเจ้า power seed แล้วก็ armor seed นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับของเจ้า power seed กันก่อนดีกว่านะครับ power seed ก็คือ power คือพลังนะครับ seed ก็คือเมล็ดนะครับ เมล็ดพลังนะครับ improve นะครับ natural energy flow นะครับ and temporarily นะครับ raise attack power when consumed นะครับ improve natural energy flow ก็คือช่วยนะครับ ระบบนะครับไหลเวียนนะครับพลังงานประมาณว่าระบบไหลเวียนเลือด ระบบไหลเวียนโลหิตประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ temporary นะครับก็คือชั่วคราวนะครับ raise attack power ก็คือเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังโจมตีเนี่ยนะครับชั่วคราวนะครับ เมื่อ consume ก็คือเมื่อกินนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ armor seed ก็คืออะไรครับเมล็ดเกราะนะครับเมล็ดเกราะนะครับ temporary นะครับ increase defense when consume นะครับ ก็คือเพิ่มนะครับ พลังป้องกันชั่วคราวเช่นกันนะครับ เมื่อบริโภคนะครับ very invigorating นะครับ เป็นคำศัพท์ที่ไม่ค่อยเจอนะครับ invigorating ก็คือ แปลว่าสดชื่นใจนะครับ แบบสดชื่นแบบชุ่มชื่นใจนะ แบบน่าจะมีรสชาติหวานเปรี้ยวอะไรก็ว่าไปนะครับ เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าการที่เราจะใช้เจ้าเม็ดนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ต่อเรายังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปที่ quest ที่ง่ายที่สุดก็คือ quest เวล1นะครับ ที่เราทำการล่าเนื้อละกันนะครับ เพื่อจะได้ดูว่าเราเนี่ยนะครับ มี status แตกต่างไปจากเดิมยังไงนะครับ โอเค จะเห็นว่านะครับ เจ้าเมล็ดทั้งสองเมล็ดเนี่ยนะเป็นของที่สามารถที่จะบริโภคหรือว่ากินได้นะครับ ก็มี power seed มี armor seed นะครับซึ่งผมจะเรียกมาว่าส้มระแวงแดงหลอนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะความแตกต่าง เดี๋ยวผมจะเปิด status ให้ดูก่อนนะครับ Status เนี่ยนะครับจะเห็นว่ามีชื่อมี Health นะมีเลือดมี Stamina นะครับมีพลังกายนะครับมี Attack แล้วก็มี Defense ถูกไหมครับ ปัจจุบันนะครับ Defense ของผมเนี่ยอยู่ที่ 19 นะครับ Attack อยู่ที่ 336 นะครับ หลังจากที่ผมนะครับกินเจ้า Power Seed กับ Armor Seed ไปแล้วเนี่ยนะครับจะมาดูว่าเราเนี่ยนะครับจะมีค่า status เปลี่ยนไปแค่ไหนนะครับ จากโจมตี 336 ป้องกัน 19 เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเยอะแค่ไหนนะครับ เอาละผมกิน Armor Seed ไปแล้ว นี่ ส้มระแวง แดงหลอนไอ้น้อง
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ
โอเคครับ ตอนนี้ก็มีพลังนะครับ 2 อย่างอยู่ในตัวไหลเวียนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู status กันดีกว่านะครับ เห็นไหมฮะ จากเดิมนะครับโจมตี 336 ตอนนี้เป็น 384 นะครับ จากป้องกัน 19 นะเป็นเท่าไหร่ครับ 39 นะครับ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับเนี่ย สำหรับในเกมที่ให้เรานะครับ ตรากตรำตี monster อย่างเอาเป็นเอาตายนะครับ ก็ถือว่าเพิ่มมาขนาดนี้เนี่ยก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเจ้า Armor Seed หรือว่า Power Seed เนี่ยก็เพราะว่านะครับในด่านที่ใช้ฟาร์มเนี่ยมันคือด่านที่มีชื่อว่า Hell for the Festival ใช่ไหมครับ คือในด่านนั้นเนี่ยนะครับเราจะได้รับ Barbecue Spit เนี่ยมาฟรีๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ รวมไปถึงยังได้ฟาร์มเนื้อปิ้งด้วยนะครับ สามารถที่จะฟาร์ม เจ้า Well Done Steak เนี่ยนะครับเก็บไว้ใช้ได้นะครับ รวมไปถึงยังได้เจ้า Armor Seed หรือว่า Power Seed เนี่ยกลับมาด้วยเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ในเรียนเกมเล่นภาษาซีรีส์ Monster Hunter นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน